ดิฉันเชื่อว่าหลายคนยังจำภาพน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่เราเรียกว่ามหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เป็นอย่างดีนะคะ ตอนนั้นสถานการณ์รุนแรงขึ้นตามลำดับจนเข้าสู่ระดับสูงสุดในช่วงเดือนตุลาคมจากเหตุการณ์ที่น้ำท่วมนิคมอุตสาหกรรมครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะ มีอยู่ เจ็ด แห่งด้วยกันในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็ปทุมธานีนะคะ ตอนนั้นแบงก์ชาติประเมินความเสียหายของโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมนะคะ เสียหายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่แค่นี้ค่ะมีโรงงานนอกนิคมอุตสาหกรรมด้วย เสียหาย สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็นอกจากผลกระทบทางตรงแบบนี้แล้ว โรงงานเนี่ยนะคะที่ถูกน้ำท่วมมันยังมีผลทางอ้อมด้วย หรือว่ามีผลต่อ supply chain นั่นเองค่ะ โรงงานหลายแห่งนะคะไม่สามารถที่จะผลิตได้ค่ะ เพราะว่าต้องอาศัยชิ้นส่วนวัตถุดิบจากโรงงานที่ถูกน้ำท่วม เมื่อวัตถุดิบไม่มีก็ต้องเลื่อนการส่งมอบสินค้าออกไป หรือว่าถูกยกเลิกคำสั่งซื้อนะคะกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบมากก็คือยานยนต์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เพราะว่าผู้ผลิตรายใหญ่อยู่ที่นั่นนะคะ รวมไปถึงซัพพลายเออร์ด้วยเช่นกันค่ะ ที่มีการตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมที่ถูกน้ำท่วมโดยตรง ความเสียหายของอุทกภัยในไทยเนี่ยนะคะ มันยังมีผลไปถึงเครือข่ายการผลิตของโลกด้วย เพราะว่าขาดแคลนชิ้นส่วนจากไทยค่ะ ทำให้สินค้าในตลาดโลกมีการปรับตัวลดลง แล้วก็แน่นอนนะคะ ราคามันสูงเพิ่มขึ้นค่ะ อย่างเช่น Hard Disk Drive เนี่ย ราคาเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ การผลิตรถยนต์เนี่ยหายไปเลยนะคะ สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น คันในไตรมาสที่สี่ค่ะ มาถึงน้ำท่วมในปีนี้กันบ้างนะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีการเตรียมพร้อมรับมือค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็บอกว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นเหนือตลิ่ง แต่ไม่อยากให้ประชาชนตื่นตระหนกค่ะ เพราะว่าผนังกั้นน้ำก็ยังสามารถรองรับได้ ทั้งนี้ถ้าไปเทียบกับสถานการณ์น้ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภาพรวมมันแตกต่างกันนะคะ และอ่างเก็บน้ำยังสามารถกักเก็บน้ำได้ ขณะที่การระบายน้ำเฉลี่ยที่ สองพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นปกติอยู่ค่ะแต่ก็ยอมรับว่าการระบายน้ำอาจจะไปกระทบกับ สี่ อำเภอ นั่นคือผักไห่ เสนา บางบาน แล้วก็บางไทรนะคะ จึงมีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
ทางราชการก็ไปดูแลว่าถ้าเดือดร้อนนะครับความเป็นอยู่ก็ให้ท้องถิ่นเข้าไปช่วยเหลือ หรือถ้าเดินทางไม่สะดวกก็ไปทำสะพานไม้จัดรถรับส่งให้นะครับ เวลานี้ก็ติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องในสี่อำเภอที่ว่านะครับ ส่วนภาคอุตสาหกรรมของเราเนี่ยนะครับจะอยู่ในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะมีความสูงกว่านะครับ แล้วตอนนี้สถานการณ์น้ำเนี่ยยังแตกต่างจากปี ห้าสิบสี่ นะครับ
ส่วนผลกระทบต่อโรงงานอุตสาหกรรมทั้งนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินบ้านว่าหรือว่าไฮเทคและนครหลวงค่ะมีการเฝ้าระวังสถานการณ์แม้ตอนนี้ยังไม่มีความน่าเป็นห่วงนะคะ ผู้อำนวยการนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินก็บอกว่าจากผลกระทบน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะทำให้ทุกนิคมแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมมีการวางมาตรการป้องกันน้ำท่วมอย่างเช่นการสร้างเขื่อนล้อมรอบนิคมอุตสาหกรรมนะคะมีความสูงประมาณ หก เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะแล้วก็มันสูงกว่าระดับน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยที่สูงอยู่ที่ สี่เมตรยี่สิบแปดเซนติเมตรถึง สี่เมตรเก้าสิบเซนติเมตรนะคะตัวเลขกลมๆก็คือไม่เกิน ห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะและแม้ว่าจะผ่านไปนานหลายปีแต่ว่าสภาพของเขื่อนมันยังแข็งแรงพร้อมรองรับปริมาณน้ำมากได้ค่ะ
นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีการมอนิเตอร์น้ำนะครับ จากเขื่อนหลักๆที่ผ่านในพื้นที่นะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลในการบริหารจัดการนะครับ แล้วก็มีการติดตามเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำทะเลหนุนนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีการเฝ้าระวังกันตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับผม
สถานการณ์น้ำปีนี้คาดว่าจะไม่รุนแรงเท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ แต่ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอ.ก็มีการวางแผนฉุกเฉินสำหรับสามนิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ได้แก่บางปะอิน บ้านว่าแล้วก็นครหลวง เพราะว่าเป็นฐานการผลิตอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มีโรงงานมากกว่า สี่พัน แห่งในนิคมแล้วก็นอกนิคมนะคะ ซึ่งก็มีความสำคัญต่อการผลิตอุตสาหกรรมทั้งระบบค่ะ ขณะเดียวกันมีการเตรียมระบบป้องกันน้ำท่วมเครื่องสูบน้ำระบายน้ำจัดหาเครื่องสูบน้ำสำรองเครื่องกำเนิดไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงกระสอบทรายและก็อุปกรณ์ต่างๆให้มีความพร้อมใช้งานด้วยค่ะ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะมีการติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนแล้วก็มีแผนตั้งรับกรณีเลวร้ายที่สุดด้วยนะคะส่วนกรณีที่นักลงทุนญี่ปุ่นมีความกังวลค่ะคุณพรวดีคุณจิราชาตาคะก็มีการชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของแผนที่ทำกันมาตั้งแต่ปี ห้าสี่ แล้วนะคะตั้งแต่เรื่องว่าถ้าน้ำมาจะไปที่ไหนก่อนแล้วก็ใช้เวลากี่นาทีไปต่อยังไงบ้างค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณนันทิ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นีค่ะ